เนี่ยค่ะ ดูเส้นที่เป็น ส่วนที่เป็นรอบตาตรงนี้ จะสังเกตว่ามันมี มันมีจุดของจมูกมาขวางนะคะ ปรับให้มันได้เชฟ อันนี้คือส่วนของจมูก แล้วมันจะไปเชื่อมหาปาก สังเกตตรงนี้เห็นไหมคะ นั่นก็คือสรีระของการ ของการวาดรูปอะ มันคือกล้ามเนื้อของใบหน้า มันจะโค้งจากจมูกลงมา แล้วก็จะมาชนกับปากพอดีนะคะ ก็ทุกอย่างมันก็จะเป๊ะไปหมดเลย ถ้าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องการวาดรูปนะคะ ตรง ตรงตาเนี่ยมันจะต้องตรงกับใบหูใช่ไหมข้างบน ปากเส้นโค้งของปากเนี่ยจะตรงกับติ่งหูพอดีเห็นไหมคะ คือมันมันจะถูกต้องไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันนะ <coughs> เนี่ยอันนี้ก็คือลูปของปาก เนี่ยค่ะ รูปของปากเนี่ย ตัวละครเรามันไม่มีปาก แต่ก็สามารถทำให้มันอ้าปากได้เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยเราก็จะ extrude เข้าไป มันก็จะเป็นรูปของปากไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะได้ตัวละครที่มันอ้าปากได้ แล้วก็ extrude เข้าไปได้เลย แต่ใน basic เนี่ย เราจะ paint เอานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แค่ทำให้มันเรียบๆ ไม่ต้อง extrude แบบแบบเราก็ได้นะ paint ได้เลยนะคะ กาง ยู วี เสร็จก็ paint ได้เลย ต่อไปก็เป็นตา เมื่อกี้ ตาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือสันจมูก เพราะฉะนั้นต้องปรับเข้ามา นี่คือสันจมูก ชึบ คือของใครที่ทำเบสิกอะค่ะ จบแค่ตอนเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็คือที่เหลือเราจะ paint เอาทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำต่อให้ได้เป็น loop ตา loop ปาก เผื่ออนาคตจะเอาไปทำเพิ่มเป็นแอนิเมชันแบบ advance นะคะ ก็สร้างเพิ่มได้เราจะใช้อยู่ไม่กี่อย่างนะ ก็คือ edit edge flow แล้วก็ insert edge loop นะคะ มันก็จะช่วยให้เราให้มันได้เส้นโค้งที่สวยงาม เนี่ยค่ะ เราสานเส้นเพิ่มไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเชฟตา แต่ว่าไม่รู้ถูกต้องไหม ต้องมาดูตัวอย่าง หรือมันอยู่ตรงนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็น advance ขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเราจะได้เส้น loop ปาก ได้เส้น loop ตานะคะ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยจะต้องไปเรียนต่อในปีสามนะคะ ชุบ กดตัว R อ่า มันจะ error นะ ถ้าลืมปิดนะคะ อืม เอาใหม่นะคะ กด W แล้วก็กดตัว R จากนั้นให้ใช้ตัว R กดตัว R ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิก คลิกซ้าย เลือก Component แล้วกดใหม่อีกรอบหนึ่ง เลือก Component แล้วก็ Scale เนี่ยค่ะ กดตัว R คลิกซ้าย มันจะมีให้เลือกหลายๆแบบ จะมีทั้ง Object World แล้วก็ Component Component เนี่ยจะช่วยในการ Scale เฉพาะจุดของใครของมัน แล้วก็เอากลับไป Object เหมือนเดิมนะคะ อ่า เท่านี้เราก็ได้ loop ตาแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับการ paint ถ้าอยากให้เป็นวงกลมเนี่ยก็ทำได้อีกนะคะ ก็คือไปที่เลือกเอจให้รอบเนาะ เนี่ยมันจะมีคำว่า เอ่อ circularize นะคะ circularize มันจะได้เชฟที่เป็นวงกลม แต่มันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะ เห็นปะ มันจะเป็นเพี้ยนหน่อย ต้อง ต้องหมุน อันนี้คือเป็น advance แล้วนะคะ มันจะเจาะตาเข้าไปแล้วนะคะ เพราะงั้นเนี่ยต้อง ต้องหยุดเล่นแล้วนะคะ เอา เอาไว้สำหรับ paint ใบหน้าทีหลังเนาะ ไปที่ไฟล์เนี่ยค่ะ อืม เราก็จะ mask loop ตาได้สำเร็จนะคะ อย่าลืมแก้ shape ด้วยนะ เมื่อกี้เราแบบ extrude จน face มันซ้อนกันหมดเลยนะคะ ต้องมาแก้ไข ห้ามให้โมเดลมันทับซ้อนกันเด็ดขาด โอเค นี่ก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่งที่จะช่วยให้เรา paint งานได้ง่ายขึ้นนะคะ กดสามปุ๊บ มันจะได้ shape แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ paint ลูกตา ปาก จมูกใส่เรียบร้อย ส่วนของคอเนี่ย เราจะ extrude ลงมาเป็นลำตัวนะคะ ตรงผมข้างบนนี้เราจะ extrude ขึ้นมาก็ได้ หรือเราจะใช้การปั้นแยกมาแปะๆก็ได้นะคะ